สวัสดีครับ คณะอาจารย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ผมนายสัณธิชัย นวลนิ่ม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก แผนการเรียน ศิลป์กีฬา โครงการห้องเรียนกีฬา โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่ การที่ผมเลือกเรียนคณะศึกษาศาสตร์ สาขาพละศึกษา เป็นความตั้งใจของผม เพราะเป็นหลักสูตรที่เน้นทั้งความรู้ด้านวิชาการ การฝึกปฏิบัติ และการประยุกต์ใช้ในการสอน รวมถึงมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพทางกีฬาอย่างเต็มที่ ผมอยากได้เรียนรู้ทางทฤษฎีและการปฏิบัติจริง เพื่อนำความรู้ไปต่อยอดเป็นครูพละศึกษาที่มีคุณภาพ สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนรักการออกกำลังกาย และเห็นความสำคัญของสุขภาพ นอกจากนี้ผมยังมีความตั้งใจอยากพัฒนาวงการกีฬาไทยในระดับชุมชนและสังคม ด้วยการใช้บทบาทของครูพละศึกษา เป็นผู้ถ่ายทอดทักษะและปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อการเล่นกีฬา ผมเชื่อว่าการศึกษาและกีฬาเป็นพลังสำคัญที่ช่วยสร้างคนรุ่นใหม่ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ และความรับผิดชอบต่อสังคม สุดท้ายนี้ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ คือเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผม ในการพัฒนาตัวเอง และก้าวสู่เป็นครูพละศึกษาที่สามารถสร้างคุณประโยชน์แก่นักเรียน ชุมชน และประเทศชาติครับ ขอบคุณครับ